ทีม X ของคุณแอร์นะฮะ บรรยากาศมันเฮฮานี่มันก็พาแบบเอ้ยทุกคนตื่นเต้นพร้อมจะลุยสนามกันเย็นนี้คืนนี้นะครับพี่ เช้ามาผม เข้ามาปุ๊บอ้าวมันอะไรกันเนี่ย คือ ก็อย่างที่บอกนะครับมันบรรยากาศดีๆครับตอนที่คุณพลิมบอกนะว่าบรรยากาศดีๆพวกนี้ทุกคนก็แบบ เฮ้ยเราก็จะมีกิจกรรมดีๆส่วนไอเหรียญที่มันได้นะอันนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละกลุ่มเลยว่าเขาจะไปจัดการอะไรยังไงแต่ว่าเราเชื่อกันอยู่แล้วว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราทำดีๆสิ่งดีๆทั้งนั้น แต่ก็ มันจะน่าเสียดายมากครับว่าถ้ากิจกรรมดีๆด้วยเจตนาดีๆมันโดนตีความไป อีกแบบหนึ่งซึ่ง น้องน้องเขาก็เมื่อวานที่ดูน้องน้องเขาก็ไม่ได้มาอะไรประเด็นอะไรตรงนี้เลย ผมก็เลย ก็ ไม่เข้าใจครับแต่ก็เข้าใจว่าบางอย่างบางคนบางส่วนก็ อยากจะ ขอแสดงความคิดเห็นแต่ ว่าที่ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมนี้แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า เหมือนสังคมประชาธิปไตยครับเราต้องการเสียงส่วนมากว่าเอ้ยคนส่วนมากเขายังอยากทำอยากไปต่อ คุณกลุ่มหนึ่ง มีความกังวลใจเราเข้าใจ แต่บางอย่างเนี่ย คุณไม่สามารถจะมาเหมารวมแล้วบังคับพวกเราทุกคนได้ฮะ อย่างบางอย่างบางสิ่งที่ คุณพลิมพูดบางประเด็นผมไม่เห็นด้วยแต่ภาพรวมมันยังโอเคผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือบางอย่างที่ น้องบางคนที่เขาเข้ามาพูด ผมไม่เห็นด้วย แต่ผมก็ต้องเคารพเขาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นมีสิทธิ์ทุกอย่าง ส่วนผมก็มีสิทธิ์ว่าผมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ทุกคน ผมบอกครับว่าผมยังย้ำจุดเดิมของผมว่า ผมอยู่กับใครผมแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ถ้าเราต่างกันเกินไปเราก็แค่แยกย้ายไปอยู่ในจุดที่เราว่า เราอยู่ร่วมกันกับเขาแล้วแฮปปี้ที่สุดโดยที่ไม่ต้องมามีประเด็นอะไรให้เดือดร้อนกันนะฮะ ผมก็เลยแบบ พูดถึงผมก็ <laughs> ค่อนข้างจะแปลกใจแบบเมื่อคืนเราก็นอนแบบนะดูน้องเสร็จอะไรเสร็จเรานอนฝันดีแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเย็นเนี้ย อุตส่าห์เนี่ยไป กดมาเตรียมแลกโยนกุหลาบแล้วเช้ามาเอ้าอะไรกันเนี่ยงงเลย ก็เลยแบบ นะครับก็อึดอัดใจนิดนึงแต่ผมว่ายังไงอ่ะพวกเราก็น่าจะ ทำกันต่อแหละครับเพราะว่ามันกิจกรรมดีๆแล้วก็ มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรก็เข้าใจแค่ว่ามีบางคนบางกลุ่มเขา ห่วงกังวลเรื่องบางประเด็นแต่ เขาก็ต้องให้เกียรติเราด้วยฮะเหมือนที่เราให้เกียรติเขาว่า เขามีความห่วงใยประเด็นนี้เราก็ให้เกียรติรับฟังแต่คุณก็ต้องรับฟังไม่ใช่ จะมาบังคับเราทุกอย่าง และเขาจะมาบังคับว่าทุกคนต้องทำเหมือนเขา อันนั้นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วฮะอันนั้นมัน ระบบเผด็จการแล้ว ประชาธิปไตยที่มันดีงามเพราะว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ และสุดท้ายทุกคนเคารพเสียงส่วนใหญ่และเราเดินไปในทางเดียวกัน แค่นั้นนะครับอันนี้คือที่ผมอยากจะพูด นี่ครับพี่แล้วก็กิจกรรมไม่ใช่ทุ่มหนึ่งอะพี่เลื่อนไปทุ่มครึ่งผมเลยงง ทุ่มหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยพี่อยากขึ้นเวลาไหนพี่ก็ขึ้นเวลานั้นแหละพี่ขึ้นตั้งแต่6
หรือผม
โมงนั่นแหละ
เพราะเรานอนมาอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่เราล็อกแม่จีแล้ว
แล้ว พี่นอนมาอยู่แล้ว
เมื่อกี้ก่อนหน้าจะขึ้นเนี่ยว่าจะบอกคุณเบียร์ว่า พวกผมล็อกแม่จีไว้แล้วนะครับ <laughs> จับแม่จิล็อกไว้แล้วนะครับไปไหนไม่ได้แล้วแม่จี
พี่เบียร์
ผม
ปวดหัว
พี่เบียร์เชิญครับ
อุตส่าห์จัดโต๊ะไว้ให้แม่จีโต๊ะหนึ่งผมอุตส่าห์จัดโต๊ะไว้ให้แม่จีโต๊ะหนึ่งเนี่ย
เออจอง้
โอ
โต๊ะไว้ให้แม่จิเลยใช่ไหมพี่เบียร์
โอ้อันนี้ซื้อ กันโต้งๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย
เออซื้อตัวซื้อตัว เออ น้องนัทบอกว่าเออเออพี่นัทบอกพี่นัทหรือน้องนัทก็ไม่รู้เนี่ยบอกว่านอนเลยนอนเลยเออนอนมาเลยตอนเนี้ยนอนรอเลยเสื่อผืนหมอนใบนอนรอมาเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ เออปวดหัวมาก พี่เบียร์กิจกรรมยังอยู่ใช่ไหมคะยังคงอยู่ใช่ไหม
ครับ ก็จริงๆจริงๆมติแรกที่คุยกันนะครับก็จะจัดต่อนะครับแต่ว่าพอหลังจากสักเมื่อตอนดึกๆหน่อยก็คือมีหลายทีมแจ้งมาว่าไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะขอ
อืม
ถอนตัวหรือยกเลิกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม่
ไม่ใช พี่เบียร์กิจกรรมที่ร้าน
ใช่ครับ อ๋ออ๋อเหรอครับ
พี่เบียร์
อันนี้ อันนี้คือไม่แน่ใจคือว่าผมก็
อันนั้นห้ามเลิกนะครับ <laughs> กิจกรรมที่ร้านเนี่ย
ที่ร้านนี่ห้ามเลิกนะพี่เบียร์นะ
<laughs> อันนั้นผมก็ส่ง รายละเอียดทั้งหลายแหละก็คือส่งไปให้ทางทีมเฮียเอ็กทั้งหมดแล้วอะครับผมอันนี้ก็คือจะอยู่ที่ว่าทางทีมทางปู่วิทย์หรืออะไรอย่างนี้จะประสานกลับมายังไงอะครับแต่ว่าก็ยังมีเวลาผมบอกผมแจ้งไปว่ายังมีเวลาครับหลังปีใหม่หรือก่อนงานสักแค่อาทิตย์เดียวอะผมก็สามารถจัดให้ได้แล้ว
อื ม อืม ได้ค่ะดีจัง อืม
ครับ
โอ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่กันค่ะคงไม่เลิกหรอกค่ะคุณเบียร์
ก็ ครับ
นะ
ครับผมก็ไม่ได้คือจริงๆผมก็ไม่ได้กังวลตรงนั้นแหละครับว่าเลิกไม่เลิกอะไรยังไงก็คือแล้วแต่จะพิจารณาครับผมก็
เออ
ทุกอย่างผมก็คือไอ้นี่ไปให้หมดแล้วห้องเฮิ่งล็อกไว้หมดแล้ว เครื่องดื่มหรือว่าอะไรแล้วแต่คือ เตรียมการไว้ให้หมดแล้วครับถ้าเกิดว่า confirm หรืออะไรยังไงก็คือก็แค่จัดแจงให้มันเสร็จทุกอย่าง แค่นั้นนะครับ
อืมเพราะว่าคนเยอะอยู่แล้วเนาะ
แล้วผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร
เออเพราะว่าปีใหม่ด้วยเนาะคุณเบียร์เนาะ
ครับ
คนก็น่าจะแบบมีกินข้าวกินเลี้ยงกับที่บ้านอะไรเงี้ยอืม
ครับ ใช่ครับใช่แต่ช่วงนั้นนะมันจะค่อนไปทางปลายเดือนละ
อืม
ก็จะ
ได้ไหมคะ
soft ลงหน่อยละครับแต่ถ้าเป็นช่วงนี้หรือช่วงครึ่งเดือนของมกรานี่
อืม
ก็คนอาจจะเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลา
อย่างที่บอกนะพี่เบียร์คือเอาที่เราสบายใจค่ะเราไม่สบายใจที่จะแข่งเราก็ไม่ต้องแข่ง เราไม่สบายใจที่จะเล่นเราก็ไม่ต้องเล่นค่ะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะการที่เราจะไปให้คนทั้งโลกคิดถึงเหมือนเรามันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเราอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะเราคิดเห็นยังไง
ครับ
เออ
ครับ เรื่องนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุยกับแม่นิดอีกทีหนึ่งนะครับในทีม
ใช่ไหมคะ ได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่า
ว่าจะเอาอย่างไร ครับแม่นิดน่าจะทำงานอยู่ตรงนี้
อย่าง ใช่ใช่ค่ะไม่มีปัญหาเลยคือเอาที่เราสบายใจถ้า ทุกฝ่ายทีมเนี่ยไม่สบายใจก็ไม่ต้องลงเลยแล้วเราก็ไม่มีการมาว่าอะไรกันเลยค่ะบอกเลยว่าไม่มีการว่าอะไรกันเลย เนาะเอาที่น้องๆคือก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบเป็นประเด็นอะไรใหญ่โตขนาดนั้น
ครับ ครับ
เอ้า
ครับ
โอ้โหพี่บอกแล้วพี่ไป standby รอตั้งแต่6 โมง
<laughs>
เออใครใครอยากจะเล่นกับพี่ก็ทักมาทักมาพี่ไป standby รออยู่แล้วพี่จะไปร้องเพลงพี่จะไปนอนรอเออพี่นอนมาเลยนะตอนเนี้ย
ที่นำเสนอตรงนี้น้องมนาคือเราเปลี่ยนชื่อซะในการแข่งขันกลายเป็นแบบคือให้มันเปลี่ยนชื่อ
เออ ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับหลายคนเขาข้องใจคือพี่ก็ยังไม่รู้คนในคนนอกคนไหนเนาะ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจก็คือ แข่ง แข่งแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ชื่ออะไรก็ได้ชื่ออะไร นี่เพราะว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับ ด้อมใช่ไหม ชื่อด้อมก็เราก็ตัดคำว่าด้อมเดจีออกไปซะ เป็นการแข่งขันแบบกระชับมิตรก็ได้ นะคะ
ไม่ไม่แม่เนี่ยแม่หนูยังไม่รู้เลยว่าเขาตั้งอะไรแข่งขันอะไรกันนี่ <laughs> หนูยังไม่รู้แม่จะให้ตัดชื่อด้อมอะไรออกไปเนี่ยหนูงง
ไม่มัน ไม่รู้ว่ากีฬาสีเดจีหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ กีฬาสีเดตี
อ๋อ
อ่าตัดตรงนี้ออกอ่ะเพื่อความสบายใจแล้วกลายเป็นแบบว่า
เอาอย่างนี้กระชับสัมพันธ์
อ่า PK PK อะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
พีเคกระชับสัมพันธ์เออโอเคโอเคอะเอาตามนี้แล้วกัน
เออ อ่า
สบายใจ
เออนั่นแหละ
อืม
กระชับสัมพันธ์เดี๋ยวก็เข้าประเด็นปูดองอีกเอาอีก
เนาะ กระชับสัมกระชับสัมพันธ์ใครอยากเล่นก็เล่นใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นอะไรเงี้ย
ไอ ประเด็นปูดองปูเดิงอะไรน่ะมันแล้วแต่จะคิดกันแหละเพราะว่า
เอาเป็นมาราธอนPK แล้วกัน
เออ
อะไรก็แล้วแต่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาเป็นว่าคือทำในเป็นส่วนตัว
อืม กีฬาแปดห่วงเออนี่นี่นี่ใช้ได้ใช้ได้อะกีฬาแปดห่วงแล้วกันเออ
เป็นส่วนตัวของแต่ละด้อม อืม ก็คือจบ
กีฬาแปดห่วงนะ
นะ
อืม
ก็จะได้ไม่มีคำคอรหาอะไร ส่วนที่ว่าใคร
จะได้ไม่มาจะได้ไม่มาฟอกขาวเราไง
อย่าไปอันนี้อย่าไป
เออจะได้ไม่มาฟอกขาวไงเออ
มานาพร
เอ้าก็เห็นชอบอยากจะซักฟอกกันนี่แม่
เอาอีกเอาเข้าไปอีก
เออ นะ
เออ เอา
อืม
เอาปีใหม่เออกีฬาสีปีใหม่ก็ดูของจอกดีเว้ยกีฬาสีปีใหม่
ก็เห็น กีฬาสีปีใหม่เออเอาสิเอาสิกีฬาสีปีใหม่
เออ เข้าท่าเข้าท่า เออ นะ
อืม
เอาเปลี่ยนเพื่อความสบายใจเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับ
จะไปเปลี่ยนชื่อไหม อืมกีฬาสีปีใหม่
คือพี่ก็ไม่รู้คนในคนนอกมีใครบ้างเนี่ยพี่คือบางทีเราก็ไม่รู้เนาะแต่พี่เห็นนอน
มี พี่มานาเบาๆเออเออ
มานานี่นอนมาแน่นอนแต่ว่าทีม X นี่มาแรงเด้อ
พี่อะนอนมาแน่นอนไงนอนมาแน่นอน
ทีม
แล้วมัน
เอาบอกเลย
ทีม X เนี่ย
จะนอน
เออ
จะนอนกลับไหมครับ
มาแรง <laughs>
แล้วเดี๋ยวเรานอนกลับตอนเรากอดถ้วยแชมป์กลับครับคุณเบียร์
นอนมา นอนกลับด้วยพี่เบียร์
เดี๋ยวเรากอดถ้วยแชมป์กลับครับ
เออ
ก็ช่วงนี้ก็ให้คุณเบียร์ถือรอให้พวกเราไปรับนะครับ
เออครับอ๋อ อ๋อ แล้วผมถือไว้แล้วนะครับผมไม่ปล่อยแล้วครับ
เออ ใช่ไหมใช่ไหมกอดกอดไว้เลยนะพี่เบียร์นะกอดไว้เลยนะ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรายได้ที่ได้เราจะไปกินข้าวที่ร้านคุณเบียร์
<laughs>
เอาละ
เออเราจะจองโต๊ะหนึ่งโต๊ะนี่เป็นไงเออ
พี่จะทำยังไงเนี่ย
กีฬาสีปีใหม่
อืมโอเค
เออเออ
ชื่อดีนะครับกีฬาสีปีใหม่ของจอง
เนาะ
งั้น
ดีด้วย
ไอ้ตัวที่ทำ artwork เราก็ลบไปดีกว่าไหม
ครับ
นะ
ถูกถูกถูก
เราลบไปนะไอ้ตัวที่ทำ artwork นะ
อะไรที่มันจะกระทบอ่ะก็คือตัดออกไปซะเพื่อความสบายใจเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่พวกเราเนาะมันมีอยู่หลายคน
แม่ แม่อย่านะแม่สองใจนะเพราะว่าหนูเห็นยุทธแม่ไปอีกห้องหนึ่งนะของหนูมีสี่ยุทธ
อืม อ้าว นี่รอนอายุนั้นอ่ะมันเป็นยุคสำรอง แต่ว่าขอโทษทีมานาไปดูเมื่อคืนแฟนพี่ถาม ว่าคนติดตามเธอเท่าไหร่แล้ว ยุคเนี้ย300กว่า แล้วยุคโน้นอ่ะสำรองว่าที่ไหนได้800กว่า
อืม
โอ้
พี่
ทำไมมันเยอะจังคนติดตามอ่ะ
เอ็ดดี้อย่าลืมนะ
ซะงั้น
ล็อบบี้กันนะพี่ปีชาอย่าลืมนะนอนมานะเออกีฬาสีปีใหม่นะเออ
อืม นอน อย่าอันนี้เอาโอเค
เราหากำลังพลก่อนเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็พี่จะสรุปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปช่วยแฟนทำกับข้าวให้เด็กนักมวยก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะไม่ฟังพี่ใจแก้วท่องกรหน่อยเหรอ
ก็ทุกสิ่ง ยังเจ๊แก้วเดี๋ยวทีหลังเอาพี่จบก่อน
เออ เอาโอเคค่ะโอเคค่ะ
ก็พี่ก็ฝากพวกเราเนาะว่าคือคิดจะทำอะไรคือก็แล้วแต่ไม่ได้ฝากเฉพาะในนี้นะคะฝากทุกๆคน นะคะในด้อมเดจีว่าเป้าหมายหลักเราคืออะไรนะเป้าหมายรองคืออะไร นะคะ คิดกันให้ดีๆคิดกันให้รอบคอบนะคะแล้วพยายามต้องใช้คำว่าพยายาม สร้างความสุขกันให้เยอะๆนะเพราะว่าชีวิตคนเราเดี๋ยวนี้มันมีแต่เรื่องเครียดๆนะคะพี่ตอนนี้พี่การเมืองพี่ไม่เอาเลยพอแฟนพูดจะพูดการเมืองพี่บอกว่าพอไม่ต้องพูดสต็อป เนี่ยจะบอกงี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่ก็หวังว่ามันเป็นส่งท้ายปีเก่าแล้วเนาะแต่จริงๆก็คือปีใหม่ของ ทางคริสต์เนาะเขาเริ่มใหม่แล้วเนาะมานา อันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นปีใหม่ส่วนปีใหม่ไทยก็จะเป็นวันที่อันเนี้ย
จ้า
หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็หวังว่าพวกเราก็คงจะเริ่มต้นที่ดีเนาะ
จ้ะ
น้องกามิน เขาก็ออกมาพูดหมดแล้ว แล้วเขาก็จะไม่พูดอีกแล้วนะ ต่อจากนี้ไปใช่ไหมเขาก็บอกเขาจะไม่พูดอีกแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงยังไง เราดูเป้าหมายเขาคืออะไรนะคะ แล้วพวกเราก็บอกแล้วไงว่าพวกเรา คือในส่วนของพี่เนี่ยพี่มองตั้งแต่กามินตั้งแต่แรกคือ ไม่มีคำว่าปรองดอง เพราะว่าไหนๆคือเหมือนน้องวนาบอกคือเดินหน้าแล้วไง เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังไม่ได้ เพราะนั้นเรา มีส่วนยังไงในการที่จะอยู่ในด้อม สนับสนุน ทุกกิจกรรมของน้องเนี่ยวันพรุ่งนี้ เตรียมตาให้ดีๆนะคะ ใครที่ว่าชอบง่วงนอนในเวลาที่น้องไป เดินพรมแดงเนี่ย ก็เอากาแฟมาถ่างไว้ ถ้ามันไม่ไหวก็เอาไม้จิ้มฟันถ่างไว้นะคะถ่างตาไว้ไว้ดูนะคะ แล้วก็เปิดใจรับกับความสุขให้เต็มที่มาดูความสวยสด ความเจริญก้าวหน้า ความเติบโตและก็ความ ภาคภูมิใจของพวกเรา นะคะ ในวันพรุ่งนี้ให้กำลังใจ นะคะ แล้ว ในวันที่ 28 นะเมื่อคืนก็เข้าไปคอมเมนต์ที่ห้องแม่ไผ่นะคะแม่ไผ่เป็นคนที่ น่าสงสารมากโดนหลายทางเลยนะคะ ก็รับปากไว้แล้วว่าเราจะเข้าไปอุดหนุน
พี่ชาวสวัสดีค่ะ
นะคะพอเรารับปากอะไรเนี่ยเราก็จะทำ เพราะฉะนั้น นะคะ เอาสองกิจกรรมนี้ก่อน นะคะ แล้ววันปีใหม่รอฟังเพลงพรปีใหม่จากน้องกามินอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า ไม่อยากเห็นน้องปวดหัว ไม่อยากเห็นน้องเครียด น้องบอกน้องปวดหัว น้องเครียดมันอะไรกันนักกันหนาถ้าเป็น ภาษาบ้านเราเนี่ยอะไรวะ นะคะทำไมมีแต่เรื่องแต่ราว นะคะ มันมีอยู่ตลอดเวลาสุขได้แค่ 10% ทุกข์ไปสัก 90% มันจะไหวไหม ใช่ไหมมายา อันนี้คุยกันกับมายา
MF สวัสดีจ้า
ก็เลยพยายามประคับประคองพูดกันอยู่ตลอดเวลาในคนแก่สองคนนี่แหละว่าเฮ้ยเราต้องอยู่นะ
เลยจ้า
ถ้าเราไปไม่ได้ เราต้องอยู่ นะคะ คุยกันอยู่สองคนแต่ไม่รู้